สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพิมจะพาชมนะคะ ชุดแต่งแปลกๆ ใหม่ๆ แบบแปลกตามากเลยค่ะสำหรับชุดแต่ง Freeform คันนี้นะคะ เจ้าคันนี้นะคะจะเป็นตัว Everest นะคะ ตัวไทเทเนียมพัทตัวขับเคลื่อนสองล้อค่ะ แล้วก็ที่เห็นสีแปลกๆ คันนี้นะคะ เราทำการ wrap เป็นสีเขียวมะนาวทั้งคันเลยค่ะอ่าเดี๋ยวพิมพาชมก่อนว่าชุดแต่ง Freeform นะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าชุดแต่ง Freeform รุ่นของเขาชื่อว่ารุ่นทอนนะคะ ก็ได้อะไรบ้าง อย่างชิ้นแรกเลยค่ะ ตัวกันชนหน้านะคะกันชนหน้าของเขานะคะจะ สูงปูดนูนออกมานะคะ จากปกติเนาะหน้าก็จะทำเป็นสีดำเงาหมดทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะอารมณ์เหมือนตัวของวิกเตอร์นะคะ ได้ขอบเหมือนกันเลย แต่ว่าชิ้นนี้ที่เปลี่ยนไปนะคะ เขาจะให้อารมณ์แบบดุแล้วก็แข็งแกร่งกว่าตัววิกเตอร์นิดนึงวิกเตอร์มันจะได้ความหรูหราเนาะส่วนสำหรับตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าอันนี้เป็นของเดิมนะคะ ของเขาจะเป็นการครอบตั้งแต่ไฟ ไฟตัวไฟกระจังหน้านะคะ ครอบเข้าไปแล้วก็เป็นอักษรอะคริลิกคำว่า Everest นูนออกมาใหญ่ๆแบบนี้เนาะ อันนี้เป็นแนวการตกแต่งของรุ่นนี้นะคะ ส่วนด้านข้างค่ะคิ้วล้อก็จะคล้ายๆตัวของวิกเตอร์นะคะ แต่ว่าจะเว้นตัวกงจักรเนี่ยห่างนิดนึงนะคะ จะประมาณ สี่ นิ้วนะคะ ตัวซุ้มล้อตัวนี้นะคะล้อแม็กยางก็จะใส่เป็นล้อแม็กยางขอบ ยี่สิบ นะคะ เปลี่ยนแม็กแล้วก็เปลี่ยนลายยางตามความชอบเลยนะ ส่วนด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็ยังคงเป็นตัวไทเทเนียมก็ยังคงของ โครเมียมไว้ให้นะคะ ทั้งกระจกแล้วก็ราวหลังคาเนาะแล้วส่วนด้านหลังของคันนี้นะคะ ชิ้นแรกค่ะจะเป็นสปอยเลอร์นะคะ ให้สปอยเลอร์ติดเพิ่มขึ้นมาเนาะก็จะยื่นออกมาจากตัวสปอยเลอร์เดิมนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็พร้อมแถบสีนะคะ ตรงนี้เป็นอะคริลิกสีแดงนะคะ เหมือนไฟนะคะ ติดให้พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามยังคงอยู่เนาะ แล้วก็นะคะใส่ครอบตรงนี้เข้าไปนะคะ ชิ้นนี้อ่าพร้อมกับตัวไฟเส้นตรงนี้ค่ะ เป็นไฟเบรกนะคะอ่าแล้วก็ติดคาดท้าย Everest ตรงนี้เราเพิ่มไฟมาให้เพราะว่าปกติเดิมๆตรงคำว่า Everest เนี่ยมันจะไม่มีไฟนะ อันนี้เราใส่คาดท้ายเพิ่มมาให้นะคะเขาก็จะเว้นรูช่องกล้องถอยมาให้ตรงรุ่นเลยนะ แล้วก็ส่วนกันชนด้านท้ายนะคะ ชิ้นนี้ เขาจะให้มาเป็นเหมือนแบบท่อ แต่ว่าจะเป็นท่อเดี่ยวนะคะ ท่อเดี่ยวซ้ายขวาเนาะไม่ไม่เป็นคู่เหมือนวิกเตอร์นะ อันนี้จะเป็นท่อเดี่ยวนะคะ ดีไซน์ก็จะสวยๆนิดนึงก็คือจะเป็นเหลี่ยมแล้วก็แฉกออกซ้ายขวานะคะ ส่วนกันชนท้ายจะหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ คันนี้นะคะก็จะได้ชุดแต่งที่แปลกตาเพิ่มขึ้นมานิดนึงเนาะเพราะส่วนมากลูกค้าจะเห็นแค่ใส่วิกเตอร์หรือว่าแปลงหน้าเป็นแรปเตอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานนะคะ ให้สำหรับคุณลูกค้านะคะ ได้เลือกชมเลือกใส่เนาะอยากจะแต่งไม่เหมือนใครก็แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ชุดแต่ง Freeform นะคะ รุ่นทอนอ่า สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจไม่ว่าจะเป็นตัว Everest รุ่นไทเทเนียมนะคะ หรือจะเป็นตัวเทรนสปอร์ตนะคะ คุยรายละเอียดเพิ่มเติมอยากแต่งแบบนี้ อยาก wrap สีแบบนี้มีโทนเฉดสีสติกเกอร์ให้เลือกเยอะมากนะคะ สอบถามพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ติดต่อหาน้องพิมพ์ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า หก สาม แปด แปด สี่ เบอร์อยู่ตรงนี้เลยนะคะ อย่าทิ้งไว้ให้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้ามีรถรุ่นไหนนะคะ ให้คุณลูกค้านะคะ ได้ชมกันฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พิมพ์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ